กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัล ยุคแห่งการปฏิวัติเทคโนโลยี Disruption Technology ทำให้บางอาชีพปิดตัว บางอาชีพหยุดชะงัก ก่อเกิดอาชีพใหม่ๆ การทำธุรกรรมด้านการเงิน เปลี่ยนเป็นใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน หลากหลายอาชีพได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเสริมศักยภาพ นำไปสู่การปรับหลักสูตร และเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ปลุกพลังแห่งการเรียนรู้ เพื่อรองรับความท้าทาย สร้างพลังใหม่แห่งอนาคต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น เปิดสอนในระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง 2 ปี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดการเรียนรู้ที่หลากหลายมิติ เสริมวิถีคิด ฝึกการทำงานเป็นทีม และสร้าง mindset ที่สร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนวิชาที่ตนเองถนัด จัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมเป็นฐาน Innovation Based Learning นำความรู้ทักษะและประสบการณ์ ไปบูรณาการต่อยอดเป็นนวัตกรรม โดยมีศูนย์นวัตกรรม KVC Cisco Innovation Center ที่มีหน้าที่บ่มเพาะนวัตกร เพื่อผลิตนวัตกรรมดิจิทัล สนับสนุนงบประมาณ สนับสนุนเทคโนโลยีระบบเครือข่ายที่ทันสมัย รวมทั้งสนับสนุนวิศวกรให้ความรู้จากบริษัท Cisco System ประเทศไทยจำกัด ยกระดับและรับประกันคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานอาชีพ โดยศูนย์ทดสอบและรับรองมาตรฐานอาชีพ อาชีพนักพัฒนาระบบระดับ 3 จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และศูนย์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ที่มีหน้าที่พัฒนาหลักสูตร ผู้เรียนผู้สอนเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์อย่างต่อเนื่องทุกมิติ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัล 1. เหรียญทองระดับชาติในการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมด้านปัญญาประดิษฐ์ 2. รางวัลเหรียญทองระดับชาติการประกวด 3D Animation 3. รางวัลเหรียญเงินระดับชาติการออกแบบเว็บเพจ และ 4. รางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน พลังทีมงานที่ขับเคลื่อนให้กับผู้เรียนสู่ความสำเร็จและมีความคิดสร้างสรรค์ คือบุคลากรสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ดร.kittkhan patipan ทำหน้าที่หัวหน้าสาขา ดร.อาทิตย์กลีบรัง อาจารย์ธนกรสมอฝาก อาจารย์สรัญญาทบแปร และอาจารย์วิจิตราวงคำคูณ ทีมที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พระครูสุธีจริยวัฒน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รองอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุพงศ์วันจันทึก ผู้ช่วยคณบดี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดร.สิริเดชบุญแสง นักเทคโนโลยีดีเด่น จากมูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์คณบดี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดร.อภิชัย เรืองสิริปิยกุล กรรมการผู้จัดการ Think Academy สำคัญที่สุดคือ มีทีมผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท สนับสนุน ส่งเสริมให้ผู้เรียนในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประสบความสำเร็จอย่างสูง คือทีมคณะผู้บริหาร วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ที่เปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ ก้าวต่อไปคือการยกระดับคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล จัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการที่มีมาตรฐานและสถานศึกษาชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ บ่มเพาะนวัตกรเพื่อผลิตนวัตกรรมดิจิทัล เพิ่มมูลค่าและขับเคลื่อนประเทศก้าวสู่เมืองเศรษฐกิจดิจิทัล